โรงเรียนอุดรพัฒนาการ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ด หมู่ สอง ตำบลบ้านจั่น อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มีจำนวนนักเรียน สามร้อยเจ็ดสิบหก คน บุคลากรทั้งหมด สี่สิบห้า คน บริหารงานโดยนายอัครกิจ ศรีพิมพ์สอ ผู้อำนวยการโรงเรียนอุดรพัฒนาการ และว่าที่พันตรีวิชาญชัย ฤทธิ์มหา รองผู้อำนวยการโรงเรียนอุดรพัฒนาการ พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจรับประเมิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐาน มีชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ โรงเรียนอุดรพัฒนาการ การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ตามมาตรการ ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนอุดรพัฒนาการ ได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ได้จัดประกวดห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกเดือน โดยดำเนินการมอบรางวัลในภาคเรียนที่หนึ่ง จำนวน สี่ ครั้ง และภาคเรียนที่สอง จำนวน สอง ครั้ง ทำการมอบรางวัลหน้าเสาธง นำเสนอผลการดำเนินงาน ห้องเรียนสีขาว ในวันประชุมผู้ปกครองนักเรียนโครงการห้องเรียนกีฬา และวันประชุมผู้ปกครองนักเรียนและผู้ปกครองเครือข่าย รวมทั้งบูรณาการการเรียนการสอน และกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ โรงเรียนอุดรพัฒนาการ ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ต้านภัยยาเสพติด ร่วมกับโรงเรียนเครือข่าย และชุมชน จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด ได้แก่ กิจกรรมการแสดงนิทรรศการรณรงค์ต่อต้านการสูบบุหรี่และนักสูบหน้าใหม่ เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมรวมพลังไทย สร้างครอบครัว ชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาราชา เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ร่วมกับหน่วยงานราชการและเอกชน ณ อาคารกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ร่วมอบรมกิจกรรม ไม่ซื้อ ไม่ขาย ไม่ลอง ไม่เสพสารเสพติดทุกชนิด เราเยาวชนสพม.อุดรธานี ห่างไกลยาเสพติด เฮ้ กิจกรรมส่งรัก ส่งใจ ส่งความห่วงใย ผ่าน ยู พี เค Love Card กิจกรรมกฐินและผ้าป่าความดี โรงเรียนอุดรพัฒนาการ ร่วมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมส่วนรวม กิจกรรมกีฬาภายในอุดรพัฒน์เกม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกิจกรรมโครงงานต่อต้านยาเสพติด และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ทางโรงเรียนอุดรพัฒนาการได้จัดขึ้น สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนอุดรพัฒนาการ จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยใช้ระบบ เอส ดี คิว โดยโรงเรียนเยี่ยมบ้านภาคเรียนละหนึ่งครั้ง การสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียน การคัดกรองนักเรียนทุกคนในทุกภาคเรียน โดยแบ่งเป็น ห้ากลุ่ม ได้แก่ กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า รายงานการใช้สารเสพติดในสถานศึกษาผ่านระบบคาทาส ระบบสุขภาพจิตโรงเรียนวิถีใหม่ School Health Hero ผลการดำเนินงานพบว่านักเรียนโรงเรียนอุดรพัฒนาการปลอดสารเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนอุดรพัฒนาการ มีกิจกรรมชุมนุมคลินิกเสมารักษ์ กิจกรรมแนะแนว และกิจกรรมค่าย ดี ซี ออ เพื่อให้คำปรึกษาเบื้องต้นในการดูแลนักเรียน ก่อนส่งต่อภาคีเครือข่ายภายนอก ทั้งโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข สำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี เพื่อทำการดูแลรักษานักเรียนให้สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติได้โดยเร็วที่สุด สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนอุดรพัฒนาการ มีตู้แดงเสมารักษ์ เสมารักษ์ออนไลน์ และชุมนุมเสมารักษ์ เพื่อป้องกันยาเสพติด เพื่อให้ความรู้เรื่องภัยของยาเสพติด และจัดกิจกรรมรณรงค์ต่างๆ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนอุดรพัฒนาการ มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข การดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงการห้องเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ ชุมนุมเสมารักษ์ คลินิกเสมารักษ์ ตู้แดงเสมารักษ์ และเสมารักษ์ออนไลน์ โรงเรียนอุดรพัฒนาการ จัดทำ เอ็ม โอ ยู กับ หก ภาคส่วนดังนี้ หนึ่ง กำนันตำบลบ้านจันทร์ สอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านจันทร์ สาม องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านจันทร์ สี่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงจังหวัดอุดรธานี ห้า ประธานเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนอุดรพัฒนาการ หก สถานศึกษาเครือข่าย สาม โรงเรียน ดำเนินกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน โรงเรียนอุดรพัฒนาการ มีนวัตกรรมที่ใช้ในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข คือ การส่งเสริมให้นักเรียนปลอดยาเสพติด และอบายมุข โดยใช้รูปแบบ ยู พี เค Model เสริมสร้างทักษะชีวิต พิชิตภัยยาเสพติด U Unity Teamwork การทำงานเป็นทีม เป็นการทำงานโดยผู้บริหารโรงเรียน กระจายอำนาจให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้มีโอกาสเป็นผู้นำและผู้ตามในการทำงาน P Participative Management การบริหารแบบมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน มีภาคีเครือข่าย ชุมชน การมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา K Knowledge ความรู้ในด้านการจัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับบริบทของนักเรียน ผ่านการสร้างสรรค์ในการพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียน ปัจจัยส่งเสริมความสำเร็จอีกหนึ่งปัจจัยได้แก่ ภาคีเครือข่าย และการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน โรงเรียนอุดรพัฒนาการ ได้สร้างและพัฒนาเครือข่ายกับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล สอง สอง โรงเรียนสตรีราชินูทิศ สาม โรงเรียนอุดรพัฒนศึกษา จากผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข โดยใช้นวัตกรรม ยู พี เค Model เสริมสร้างทักษะชีวิต พิชิตภัยยาเสพติด ผ่านกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน เสริมสร้างทักษะชีวิต นักเรียนร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทักษะในการป้องกันตนเอง จากสารเสพติด อบายมุข การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การพนัน การทะเลาะวิวาท โดยการเฝ้าระวังและติดตามของทางโรงเรียน นักเรียนได้ทำกิจกรรมตามความสามารถของตนเอง เช่น กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ และกิจกรรม To be number one เป็นต้น งานดีเด่นของโรงเรียนอุดรพัฒนาการที่ได้รับการยอมรับได้แก่ หนึ่ง รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สอง รางวัลชมเชย ผลการประกวดคลิปวิดีโอ ภายใต้แนวคิด New Normal วัยรุ่นยุคใหม่ ลดละเลิกบุหรี่ไฟฟ้า ของศูนย์ข่าวปลอดควันอุดรธานี ตามโครงการโรงเรียนในสังกัดมัธยมจังหวัดอุดรธานี สาม โรงเรียนอุดรพัฒนาการ ผ่านการประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ โอ เบก คิว เอ ซึ่งแสดงถึงการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ โรงเรียนมาตรฐานสากล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ โรงเรียนได้รับการประกันคุณภาพภายนอก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน